สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พามาล้างบ่อกบนะครับ โดยการเอาน้ำออกนะครับ แล้วก็สิเติมใหม่นะครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาปล่อยกบไป 2-3 อาทิตย์นะครับ ที่ให้หัวอาหารนะครับ น้ำมันก็สิเริ่มเสียแล้วจักหน่อยนะครับ เฮาก็สิทำการเปลี่ยนนะครับผม จักหน่อยมันก็เข้าไปอยู่ในอิฐ โอ้ เข้าไปแล้วพุ้น กบนะครับ เฮาก็บ่ต้องใส่น้ำหลายปานใดนะครับ ก็ลึกๆ ไว้ที่ 5 เซนติเมตรส่ำเก่านะครับพี่น้อง ส่ำเก่าที่เฮาเคยบอกไว้นะครับ พอถึงเวลาที่น้ำลดนะครับ เฮาสิใส่ปูนขาวโรยไปนิดนึงนะครับ กับน้ำ EM นะครับ เพื่อที่สิปรับคุณภาพน้ำนะครับผม ให้น้ำมันสะอาดนะครับ โอ้ อันนี้ฮวกกำลังใหญ่ นี่บ่อนี่สิบ่ทันได้เปลี่ยนนะครับพี่น้อง ฮวกมันเป็นฮวก
เคียงเดี๋ยวสิเอาไปปิดตั้งเทิง ผมบ่เคยเห็น
มื้อนี้ถืกมื้อน้ำบ่ไหลครับพี่น้อง ได้หิ้วเอานะครับผม ก็สิค่อยๆ หิ้วนะครับ เพราะว่าบ่อกบก็บ่ได้ใส่น้ำหลายปานใดนะครับ
ไปอยู่แจพุ่นบ่ครับ เต้นออกไปพุ่นบ่ได้
เจ้ากระสาดมันใส่
พุ่นแม่ผาแยงแม่พุ่นแม่ ทั้งเทิงพุ่นแม่
ย่านคนอยู่นี่
ก่อนเฮาสิล้างนะครับ เฮาก็เอาผักตบพืดน้ำขึ้นก่อนนะครับผม หลังจากใส่น้ำแล้วเฮาก็จั่งเอาลงนะครับพี่น้อง
หมดเองแข็งแล้วดิ
นี่ครับ มันมาเขียนกันอยู่ข้างผะแยงนะครับผม เต็มเลยนะครับ นี่ครับ ขนาดกำลังใหญ่นะครับผม ใหญ่ส่ำๆ สิหัวอีโป้มือแล้วนะครับผม มื้อนี้ดวงบ่ดีปานใดนะครับพี่น้อง ว่าสิเปลี่ยนน้ำครับ นึกว่าน้ำไหล ไปเบิ่ง ไปเปิดเบิ่งน้ำ ฮอดแต่บ่ไหลเลย ได้หิ้วเอาครับพี่น้อง
โอ้ ถ่ายน้ำกบ มันเหม็นบัดนี้นี่ ว่ามันน้ำไหล
พากันหิ้วมาใส่หวาน
เปิดใส่อันงัวคือจังไหลอยู่
มันจังดูกอ่อน
ดูกอ่อน
เอาบ่ทันได้กัดหางกับมีบ่นั่น
กัดหางมันแล้ว มันปล่อยตัวมัน มีแต่อันคอกพุ่นแล้วมัน
เอาละครับพี่น้องครับ สำหรับการล้างบ่อกบนะครับ ก็มีประมาณนี้แหละครับ บ่มีหยังมากมายครับผม สำหรับมื้อนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ